สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวธาตุลมนะคะชาวธาตุลมประกอบไปด้วยชาวราศีตุล ราศีกุมแล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม เป็นดวงคนมีคู่คนที่สถานะความรักไม่ชัดเจนนะคะแล้วจะตามต่อด้วยดวงคนโสดนะคะเรามาดูดวงคนมีคู่หรือคนที่มีปัญหา อยู่ในสถานการณ์ความรักที่ไม่ชัดเจนอยู่นะคะอาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะคะไพ่แถวที่หนึ่งตัวชาว ธาตุลมแถวที่สองตัวคนรักแถวที่สามไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะไพ่ชาวธาตุลมนะคะขึ้นไพ่อัศวินเหรียญไพ่ Judgment ไพ่สี่ถ้วยเก้าไม้เท้าราชินีถ้วยแล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ อัศวินเหรียญยังแปลว่าความมั่นคง มั่นคงต่อกันอยู่นะโดยเฉพาะตัวชาว ธาตุลมเองนั่นแหละค่ะที่ยังมั่นคงกับความรักแต่เพียงแต่ความรักตอนนี้ รู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยจะชัดเจนมันนิ่งนะคะ ไพ่ Judgment เป็นลักษณะพระอาทิตย์ถูกบดบังนะคะสุริยุปราคาแล้วก็ไพ่ สี่ถ้วยเก้าไม้นะเป็นลักษณะของ การรอคอยเหมือนเหมือนท่านต้องการให้เขาเนี่ยกลับมาง้อท่านนะรออยู่นะเก้าไม้ความตั้งใจที่จะง้อเขาก่อนก็มีแต่ก็ไม่ทำหรอกค่ะไพ่อย่างนี้นะคะเพราะเหมือนกับเป็นการตั้งรับนะคะไพ่วันนี้เป็นลักษณะ ไม้อยู่ฉากหลังแล้วถือไม้หนึ่ง ฝ่าไปข้างหน้าเนี่ยเหมือนตั้งรับอ่ะเหมือนรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเข้ามาเมื่อไหร่จะมาง้อนะคะไพ่สี่ถ้วยฉันรออยู่ตรงนี้ผมรออยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะเอ่อแล้วมีราชินีถ้วยกับเจ็ดไม้ นะคะเหมือนก็ยังมีเขาอยู่ในหัวใจของชาวธาตุธาตุลมอยู่นะคนที่เข้ามาจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะที่รออยู่หรือชาวธาตุดินก็ได้นะคะที่ชาวธาตุลมรออยู่นะคะส่วนเจ็ดไม้เนี่ยแน่นอนแหละความคิดของท่านนะเจ็ดไม้เก้าไม้ก็คือ ต้องการให้เขา เป็นฝ่ายง้อเป็นฝ่ายเข้ามาก่อนเข้ามาเอง เอ่อฉันจะไม่ฉันหรือผมก็ได้เนาะหรือเพศที่สามก็ได้แต่ไม่เป็นฝ่ายแสดงอ่อนนะแสดงก่อนแล้วนะเที่ยวนี้ฝ่ายนั้นจะต้องแสดงอะไรประมาณนี้เหมือนมีเป้าหมายอยู่ในใจเหมือนเหมือน เขาเรียกว่าพยายามที่จะสร้างเหตุการณ์ด้วยให้มันเกิดแบบนี้ด้วยนะคะเหมือนการลองใจทดสอบใจของคนรักได้ด้วยเหมือนกันนะในไพ่ดูจะสื่อประมาณนั้นเหมือนกันนะคะส่วนคนรักของชาวธาตุลมเป็นไพ่หนึ่งไม้หกไม้เท้า The Hangman The World Devil แล้วก็หกเหรียญค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าก็แน่นอนเป้าหมายเขาก็ชัดเจนว่า เขาก็ยังรักยังยังมั่นคงอยู่ยังอยากเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ถ้ามีปัญหาอะไรอยู่ไม่ได้คิดจะ ทอดทิ้งไม่ได้คิดจะไปไหนนะคะโดยเฉพาะมีหกไม้กับหกเหรียญถึงกันอยู่แปลว่าสิ่งเก่าๆจะต้องกลับมาและเป็นภาพผู้หญิงนะคะกำลังยื่นดอกไม้ให้กับชายหนุ่มที่อยู่บนหลังม้า มันก็แปลว่า คนคนนี้ของชาวธาตุลมเนี่ย จะต้องกลับมาแล้วยื่นความรักให้ อขอการ ปรับความเข้าใจขอขอโทษถ้าเขาได้ พลั้งเผลอในคำพูดการแสดงออกดีวิวการเอาแต่ใจตัวเองเอาอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่ เขาอาจจะแบบแสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมคำพูดที่มันหักหานน้ำใจอีกฝ่ายที่ที่เขาตอนนี้สำนึกผิด The Hangman กับ The World เขารู้แล้วว่าเขาเป็นฝ่ายผิดเขาจะต้องเป็นฝ่าย action ก่อนแน่นอนแหละไพ่อย่างนี้นะคะเขาจะต้องกลับมาขอโทษขอปรับความเข้าใจเพราะฉะนั้นชาวธาตุลมรอได้เลยค่ะคนนี้เขาจะกลับมาเองแน่นอนไม่ว่าเขาจะอยู่ ไกลแค่ไหนอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศก็แล้วแต่แหละไพ่ The World อาจจะชาวต่างชาติก็ได้ นะคะเขาก็จะต้องกลับมาพูดคุยหรือกลับมาได้เจอกันอย่างแน่นอนดูไพ่สรุปความสัมพันธ์เป็นราชาถ้วย Star the Hermit หนึ่งดาบสี่ดาบแล้วก็ราชินีถ้วยนะคะพลังงานถึงกันอีกแล้วนะคะคิงถ้วยกับราชินีถ้วย น่าจะสื่อถึงท่านและเขาน่าจะเป็นคู่กันแหละนะคะไพ่ Star the Hermit ความสัมพันธ์ที่มันนิ่งที่มันห่างก็เป็นเรื่องของระยะทางหรือเป็นเรื่องของอีกฝ่ายยังทุ่มเทในเรื่องของการงานการศึกษาหาความรู้ การแสวงหาความรู้การเพิ่มพูนประสิทธิภาพของ ตัวเขาเองให้ มั่นคงยิ่งขึ้นให้โดดเด่นในสายงานให้ เขาเรียกว่า เกิดความมั่นคงในเรื่องของฐานะรายได้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นดึงหนึ่งดาบเนี่ยมันจะแปลถึงการเริ่มต้นกันใหม่อยู่แล้วแต่มันอาจจะช้านะอย่าลืมว่าดาบมันปักหัวลงปักปลายดาบลงนะคะเพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลายิ่งมีสี่ดาบเข้ามาขยายก็ต้องรอนานๆหน่อยอะไรประมาณนี้ต้องรอให้เขาจัดการในเรื่องส่วนตัวเขาก่อนเขาอาจจะบอกท่านอย่างนั้นนะคะราชินีถ้วยยังไงท่านก็เป็นหญิงในในใจเขาเป็นที่หนึ่งในใจหรืออ่าถ้าเป็นผู้ หญิงเขาก็ยังเป็น ชายในในในใจคุณเสมออะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นสองใบนี้ถึงกันจะต้องเป็นคู่กันได้นะคะจากพลังงานที่ขึ้นมาที่อาจารย์มองนะ โอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะคะชาวธาตุลม ขอหกใบสำหรับดวงคนโสดค่ะ เป็นไพ่ห้าดาบ เด็กถือไม้ Strength สามดาบ สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้าอะว้าวดีมากเลยค่ะ สองใบนี้สวยสดงดงามห้าดาบอาจจะแปลว่าความเสียใจห้าดาบสามดาบถูกแทงข้างหลัง เสียบหัวใจเป็นแผลในใจอยู่นะคะแต่หนึ่งเพจไม้เท้าขึ้นมาเป็นลักษณะของความร่าเริงกลับมาแล้วท่านทำใจได้แล้วก็ได้คนโสด แข็งแกร่งขึ้นแล้ว strength อ่านะคะท่านกลับมาดูแลตัวเองรักตัวเองกลับมาหล่อกลับมาสวยกลับมาดูดีนะคะเพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้กำลังจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วค่ะความรักดีๆผีเสื้อกำลังบินมา ดมดอมหรือกินเกสรดอกไม้สิบถ้วยความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจะมีคนเข้ามาที่ ที่น่าจะใช่สเปคเลยไม่งั้นไม่ขึ้นสิบถ้วยแสดงว่าจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์บอกรักเป็นคู่รักกันได้อย่างแน่นอนสำหรับคนโสดต้องได้ข่าวดีนะคนเข้ามาอาจจะเป็นได้ทั้ง ชาว ธาตุธาตุไฟก็ได้นะคะที่จะเข้ามาหรือเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะสำหรับคนโสดธาตุลมนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะไพ่ออกมาสวยมากนะคะขอไพ่คำแนะนำค่ะสำหรับ ชาวธาตุลมทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะได้ไพ่ หกดาบนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ The Star นะคะ ขอโทษทีค่ะไพ่ Temperance นะคะ อาจารย์ตาจะไม่ค่อยดีนะคะไพ่ชุดนี้จะเป็นใบเล็กและตัวหนังสือเล็ก อาจารย์ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ถ้าขานชื่อผิดขอโทษด้วยนะคะเป็นไพ่ Temperance นะคะหมายเลขสิบสี่ค่ะ ต่อด้วยคำแนะนำจาก Oracle นะคะ Oracle เป็นไพ่การพายเรือโอเคค่ะไพ่จะแนะนำอย่างนี้นะคะ หกดาบกับใบนี้จะพลังงานคล้ายๆกันเหมือนกันนะคะเป็นสิ่งเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าอะไรก็ตามที่พวกคุณ เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะไพ่จะบอกว่าจงรักษามิตรภาพอันนั้นไว้นะคะไพ่ทำ ทำ balance ก็คือการ balance อารมณ์หรือการประคับประคองเห็นไหมคะกำลังเทเหยือกน้ำลงในหม้อน้ำที่กำลังต้มเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องทำแบบ เขาเรียกระมัดระวังหรือการ ต้องประคับประคองด้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นความรักเขาจะบอกว่าให้ดูแลให้รักษากันให้ประคับประคองกันไม่ว่าจะเจอปัญหาคลื่นที่เชี่ยวกรากอยู่กลางทะเลหรือกลางแม่น้ำก็จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือกันนะคะ พยายามเ เขาเรียกว่าหาเวลาอยู่ใกล้ชิดกันดูแลกันอย่างเงี้ยนะความรักก็คือจะ มีความสุขได้ถ้า ถ้าสองคนเข้าใจกันและให้เวลากันมากๆเวลามีปัญหาก็ต้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างเงี้ยนะคะให้อีกฝ่ายเห็นว่าเรามีความจริงใจ อ่านะคะความรักก็จะสดใสได้อย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืม ถูกใจกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ